Dok, saya ni
โทรศัพท์ใหม่เลยเหรอป้า
ไม่อันเดิม
อ๋อนึกว่าป้าซื้อ
ป้าไม่ใช่ป้าดีๆ
ป้าก็
สวัสดีค่ะวันนี้ว่ามาแว้งนะคะวันนี้นะคะ
ลบหัวลบกา
นี่นะคะ
มันจะมีตาแป้ง ต้องอาบน้ำนะแป้งนะ
วันนี้เพื่อนสาวหลิวๆนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนสาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ทำ หมี่ผักค่ะ
ทำอะไรคะวันนี้
สวยๆวันนี้จะไป เล่นน้ำค่ะที่ ชายแดนมาเลเซียค่ะแล้วก็ริมค่ะ
น้ำที่ ออเลิศค่ะ ค่ะ
ไปยูฮูยูฮู
อยู่ แบบคลิปเดิมนะคะคลิปเมื่อก่อนนะคะคลิปสนุกเฮฮาอันนี้ฝีมือหลิวๆนะคะเพื่อนสาวก็ทำมาอร่อยมากเลยค่ะ
จ้า
โอเค จัดหลายอย่างนะคะวันนี้
Amo pun di waktu lagi
ผู้ชาย
Wah.
ดู
Kalau itu gaya iman yo. Yo, saya.
อันนี้ลูกสาวค่ะสวัสดีค่ะลูกสาวลูกสาวทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยข้าวกระเปาะจ้าข้าวเกรียบนะคะ
ค่ะวันนี้ลูกสาวทำข้าวเกรียบนะคะ
โอ้ย
ปัญญาก็เพลงเลย
เดี๋ยวแม่ค่ะสวยๆกระเปาะ
มา เจอได้เหรอ
แต่คุณไม่มาจากโปโลอีกเหรอ
ใช่
รูปานะเลย รอ
สวัสดีเพื่อน2 ล้านคนค่ะ2 <laughs> ล้านคน แป๊บเดียว2 ล้านเลย
เท่าไหร่แล้ว
นี่นะคะ ตอนนี้กำลังจัดกันอยู่ค่ะ
นี่จริงไม่มาอวยพรให้เกิดเลยนะไม่มานะ
<laughs> วันนั้นมีงานจะมาแล้ว
นี่พอกินผู้ชายนั้น เจงมาค่ะจะเย็ดขาบูไปเลย
เออ
<laughs> ลูกสาวทักคุณแม่หน่อยค่ะทักท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
มาน่ะน่าติลูกคุณแม่วิให้แต่งหน้าให้สวย
Tak
<laughs>
hai nak ke mana?
เอ๊ะ
Dia turun ni buat tak ada hai kita kau tu eh.
มันเยอะเลย
Tapi yang turun lah kata main bank kau mana kau.
อะไร
สวัสดีค่ะท่านผู้ช
สวัสดีค่ะคุณแม่แม่น้อยคิดถึงคุณแม่ค่ะ
ม
อืม
<laughs> ไปเที่ยวน้ำตกค่ะคุณแม่วันนี้ไปเที่ยวน้ำตกไป ทำอะไรกินทานไปเที่ยวน้ำตกค่ะ อันนี้เพื่อนๆนะคะ <laughs>
แต่กูเบาๆอีกดอก
โอเคนะคะ นี่คือคลิปที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่นู่นเราจะถ่ายอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงตรงนู้นเราจะเจอกันอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบาย